สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะมาตอบคอมเมนต์พี่คนนี้นะคะที่ถามเราเข้ามาว่า ผมคั้นน้ำอ้อยแล้วทำไมสีเพี้ยนไวมากครับทำไมน้ำไม่สวยแบบนี้ช่วยแนะนำหน่อยนะครับ ก็คือจะแนะนำนะคะว่าการคั้นน้ำอ้อยนะคะ อันดับแรกเราต้องเลือกต้นอ้อยนะคะ ที่มีอายุ8 เดือน 9 เดือน 10 เดือนนะคะ ขึ้นไปนะคะ คือถ้าเลือกอ้อยที่อายุน้อยนะคะ อ้อยยังไม่แก่ อันนี้ก็มีผลต่อสีน้ำอ้อยอย่างมาก อีกอย่างก็คือเรื่องของสายพันธุ์อ้อยนะคะ ถ้าใช้อ้อยที่ไม่ใช่สายพันธุ์คั้นน้ำอาจจะเป็นอ้อยเคี้ยว อ้อยอย่างอื่น อ้อยโรงงาน บางสายพันธุ์จะสีน้ำไม่สวยนะคะ ทุกคน จะสีน้ำดำ สีน้ำคล้ำนะคะ อย่างเช่น อ้อยกรอบบางสายพันธุ์ ก็เหมาะที่จะเอามาทำอ้อยกรอบเท่านั้นนะคะ จะไม่เหมาะนำมาคั้นน้ำ แล้วถ้าใช้อ้อยเป็นสายพันธุ์คั้นน้ำแล้ว แต่สีน้ำอ้อยยังไม่สวย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการด้วยนะคะว่าเลือกต้นอ้อยอะค่ะ บางคนอาจจะยังเลือกต้นอ้อยไม่เป็นนะคะ ก็จะมีทั้งต้นอ้อยที่เป็นต้นอ้อยแก่ ต้นอ้อยอ่อนที่อยู่ปะปนในกอเดียวกัน ถ้าเราใช้อ้อยอ่อนเยอะ ก็จะทำให้สีน้ำเปลี่ยนไวมาก สีน้ำจะไม่นิ่งนะคะ และอีกอย่างก็คือการใช้ส่วนปลายเยอะนะคะ ก็จะทำให้น้ำอ้อยสีเพี้ยนได้เหมือนกัน และลองชิมรสชาติดูด้วยนะคะ ถ้าน้ำอ้อยที่ใส่ปลายไปเยอะๆ แม้ว่าสีน้ำอ้อยจะสวย แต่ว่ารสชาติน้ำอ้อยจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ มันจะติดเปรี้ยวนะคะ คุณผู้ชมมันจะติดเปรี้ยว ลองชิมดูสำหรับใครที่เป็นคอน้ำอ้อยจะแค่ชิมรสชาติก็รู้ว่าใส่ปลายไปเยอะหรือเปล่านะคะ อีกอย่างขึ้นอยู่ที่ลำอ้อยด้วยนะคะว่าเป็นโรคไหมนะคะ เป็นโรคแส้แดงไหมไส้แดงไหม มีหนอนเจาะเยอะไหมนะคะ ถ้าอ้อยที่มีหนอนเจาะมีโรคในลำนะคะ เวลาเอาไปคั้นก็จะส่งผลต่อสีน้ำอ้อยเหมือนกันนะคะ ลองดูลองสังเกตดูค่ะ แล้วถ้าอ้อยที่ตัดมาไว้หลายๆคืนแล้วข้อแดงนะคะ อันนี้ก็มีผลต่อกลิ่นและสีน้ำอ้อยเป็นอย่างมากนะคะ มันต้องเห็นอ้อยนะคะ ถึงจะบอกกันได้ว่าอ้อยที่ใช้มันได้ใช้ได้หรือใช้ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันมีหลายเหตุหลายปัจจัยมากๆ ที่จะทำให้น้ำอ้อยสีไม่สวย ลักษณะสายพันธุ์อ้อยนี่ก็เป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ ในการที่จะให้น้ำอ้อยสีสวยสีไม่สวยนะคะ อย่างของเราเนี่ยค่ะ เราใช้น้ำอ้อยทั้ง 3 สายพันธุ์เลย จะเป็นสีสำโรง1แล้วก็สายพันธุ์ใหม่ที่เป็นนัมเบอร์นะคะ นี่คือสายพันธุ์นี้จะยังไม่รับรอง แล้วก็สุพรรณบุรี 50 นะคะ เรามาคั้นรวมกันทั้ง 3 สายพันธุ์ ลักษณะเด่นๆของอ้อย 2 สายพันธุ์คือพันธุ์ใหม่และสีสำโรงนะคะเขาจะน้ำใส เขาจะไม่เป็นตะกอนนะคะ ส่วนสุพรรณบุรี 50 ลักษณะน้ำของเขาก็จะขุ่นออกไปทางขุ่นนะคะ จะไม่ค่อยใส อันนี้เราก็คั้นมาแล้วนะคะ เราพูดตามความจริงนะคะ ไม่ได้อวยพันธุ์ใดพันธุ์หนึ่ง แต่ถ้าเนี่ยเห็นไหมคะว่าเราเอาทั้ง 3 สายพันธุ์นะคะ มาคั้นรวมกันแล้วมันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆ คือแบบว่ามันจะได้สีได้ความใส ได้รสชาติที่กลมกล่อม มันจะไม่เด่นไปด้านใดด้านหนึ่ง แต่มันเป็นความละมุนความกลมกล่อมของน้ำอ้อยนะคะ ทุกคน คือต้องลองทำแล้วก็เรียนรู้อยู่กับอ้อยไปเรื่อยๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หรือว่าถ้าสงสัยในเรื่องใดก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะคะ ถ้าตอบได้จะตอบให้นะคะ แต่ถ้าตอบไม่ได้ก็จะพยายามหาคำตอบมาให้นะคะ ก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าเราก็ทำแล้วเราก็เห็นปัญหาเราจึงเอามาแบ่งปันนะคะ ทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ